ไฟข้างในบ่ค่อยสว่างพี่น้องเอ้ย พื้นที่มันก็แคบเนาะ ออกมาอีกอะพ่อใหญ่ ตอนแรกแล้วว่าแล้วสินอนต่อเด้ พื้นที่มันบ่ค่อยสว่าง เปิดไฟทุกหม่องที่มันมี <laughs> โอ้ย กากล้องไหม Ikke bra med dem. Jeg må kjøpe ny.
Ja,
โอ้ย เอาไข่ที่แตกๆ มีข้าวอยู่ ข้าวที่เอามาจากพี่อ้อม
Hva skal du lage nå, da?
ฮะ
Hva skal du lage nå?
Kok suppe. Suppe.
Eggesuppe?
Vil du ha kok sånn? Jeg kan koke for deg.
Er det eggerøre du skal lage? Eggerøre? Ja, men jeg kan spise eggerøre.
Jeg kan si du liker ikke. Kanskje du liker ikke.
Liker jeg ikke?
Kanskje du liker ikke.
Ja vel.
ใส่น้ำลงไป เป็นไข่ตุ๋นนุ่มๆ <coughs> เกลือ
Ja, det kom mye salt.
แล้วก็พริกไทย พอ ขี้เหม็นตดเหม็น กินพริกไทยหลายนะ <laughs> เสร็จแล้ว เท่านี้ละ ไม่
Skal du koke det nå? Sette det oppi nå?
Jo.
Ikke du venter til jeg har tatt eggene nedi da?
Nei, vi kan ta opp, ta egg.
Det blir varmt det her nå. Det er mye bedre å sette det ned i vannet, så det er kokt ferdig med en gang.
ระหว่างรอไข่ตุ๋นเฮาสิมาเฮ็ดอาหารเช้ากินจักหน่อยหนึ่งก่อน โยเกิร์ต กินโยเกิร์ตเอิ้นขี้ก่อนพี่น้อง ท้องบ่ค่อยดี <laughs> ดู I morgen jeg går møte Thai vennene på Nesbyen.
Nesbyen? Det er langt å sykle, det.
Kan jeg ta din bil?
Er du gal?
Mm?
Hva skal jeg ha, da?
Mm?
Men når skal vi kjøre hjem, da?
Jeg tenkte jeg går klokka 3. Og tre, fire, fem,
Ja, vi kjører hjem klokka 3.
Seks. Kanskje kjøre fem eller seks. Hvorfor går så tidlig?
Fordi jeg har ikke lyst til å kjøre når det er mørkt. Det regner og er mørkt, det er jævlig å kjøre. Forstår du ikke det?
Ok, det går klokka 12, kanskje?
Ja, men er de andre kommet da?
Mm?
Hvor hen skal du treffe de da?
Nei, bare spise. นี่เริ่มแล้วพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย หอมหอมหอม เอาช้อนชิมดูก่อน เดี๋ยวเอาไข่ต้มลงก่อน จะขึ้นได้บ่วะ โอ้ย เอ้ย ยังไม่สุก
ระหว่างรอไข่พี่น้องก็มานอนเล่นเทิงโซฟา <laughs> นี่แหละเนาะค่ะเนาะ ไลฟ์สไตล์ของอีนาง อีนางมักโลกส่วนตัวพี่น้องค่ะ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะพี่น้องเนาะ วันยงวันหยุดบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยัง อีนางก็สิอยู่บ้าน อยู่บ้าน นอนเทิงโซฟา นอนเล่นเทิงโซฟาพี่น้องค่ะ เปิดทีวีแต่ว่าบ่เบิ่ง เปิดทีวีถิ่มไว้แต่ว่าบ่เบิ่ง แต่ก็เล่นโทรศัพท์ นี่คือไลฟ์สไตล์ของอีนาง อีนางเป็นคนที่บ่มักความวุ่นวาย อีนางเป็นคนที่บ่มักสังสรรค์สักเท่าไหร่ แต่ว่านานๆ ทีเจอหมู่อิหยังแหน่ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็เจอได้เนาะค่ะเนาะ นี่คือไลฟ์สไตล์ของอีนาง อยู่แบบนี้ค่ะ ม่อๆ แม่ๆ มีความสุข อันนั้นทับทิม อันพี่แตนลาวให้มา เจ้าของร้านไทยลาวให้มาเมื่อวานนี่พี่น้อง ทับทิมอ่อนอยู่ มีรสชาติเปรี้ยวค่ะ รอบนี้ทับทิมบ่หวานเนาะค่ะเนาะ นี่พ่อใหญ่เพิ่นไปเข้าห้องน้ำค่ะ เพิ่นขับรถลงไปห้องน้ำข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือโซนภายใน โซนภายในอันในแคมป์เนาะค่ะเนาะ ที่ว่าเฮ็ดเป็นเพิงต่อออกมา อันนั้นข้างใน ข้างในน่าจะเป็นตัวรถพี่น้อง ในห้องครัว ในห้องนอน อยู่ข้างในนั่น อันนี้จะเป็น <coughs> โซนทีวีนะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ อยู่ม่อๆ แม่ๆ แบบนี้พี่น้อง มาพักผ่อนก็ มากูนก็บ่ได้ไปไสค่ะ อยู่แต่แคมป์แบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามาหลายมื้อเป็นตาเบื่อเด้พี่น้องค่ะ เพราะว่าเฮาอยู่แต่ในบ้านพี่น้อง เฮาอยู่แต่ในบ้านแล้ว ทีวีมันก็เป็นทีวีแบบช่องธรรมดานะพี่น้องค่ะ หนังหนึ่งบ่ค่อยมี สัญญาณอินเทอร์เน็ตอยู่นี่ก็บ่ค่อยดี ไวฟรีเขาก็มีให้อยู่ แต่ว่าบ่ค่อยดีพี่น้อง อินเทอร์เน็ตแล่นบ่แฮงอะนะ นี่ค่ะ ชีวิตอีนางอยู่เมาะๆ แมะๆ แบบนี้ล่ะ มีความสุขกะมีความสุขในแบบของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ บ่ต้องอิหยังมากมายกับผู้ใด นางถึงได้บอกว่าคนเฮาเนี่ยจะมีความสุขได้บ่ต้องไปมากมาย บ่ต้องไปวุ่นวายกับผู้ใด แล้วก็บ่ต้องให้ผู้ใดมาวุ่นวาย พี่น้องคะ มีความสุขในแบบของเจ้าของนะพี่น้อง